เปิดลุค มาร์กี้ ราศรี แต่งตัวไปรับปริญญา มิ้นท์ ชาลิดา ลุคนี้ทำเพื่อนเกลียด วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเปิดลุค มาร์กี้ ราศรี แต่งตัวไปรับปริญญา มิ้นท์ ชาลิดา ลุคนี้ทำเอาเพื่อนเกลียดเลย ต้องขอแสดงความยินดี นางเอกสาว มิ้นท์ ชาลิดา เรียนจบปริญญาโท จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลังซุ่มเรียนอยู่พักใหญ่ โดยมิ้นท์ ชาลิดา ได้โพสต์ข้อความเอาไว้ด้วยว่า จบโทแล้วจ้า พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะคะ แฮชแท็ก ปริญญาโทจ๋า ชาลิดามาแล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้ ภูผาเตชะณรงค์ แฟนหนุ่มมิ้นท์ ชาลิดา โพสต์ยินดีแฟนสาว ระบุข้อความเอาไว้ว่า ถึงคู่หูที่ยอดเยี่ยมของฉันที่เชี่ยวชาญสาขาของเธออย่างเป็นทางการ คุณยังคงทำให้ฉันประหลาดใจทุกวัน แฮชแท็ก ผมถนัดแบบนี้ และก็ได้มีทางด้านนางเอกสาวรุ่นพี่คนสนิท มาร์กี้ ราศรี ร่วมแสดงความยินดี มิ้นท์ ชาลิดา โดยต้องบอกเลยว่าระดับมาร์กี้ ราศรีไม่มีคำว่าธรรมดา เพราะชุดที่ใส่ไปงานรับปริญญา มิ้นท์ ชาลิดา ทำเอาคนต้องมอง สมเป็นตัวแม่วงการบันเทิง ซึ่งทางด้าน มาร์กี้ ราศรี ก็เอ่ยปากบอกเองว่า ไปยินดีกับเพื่อนยังไงให้เพื่อนเกลียด แฮชแท็ก ปริญญาโทจ๋า ชลิดา จบแล้ว ว่าชุดที่มาร์กี้ ราศรีใส่ไปงานรับปริญญา มิ้นท์ ชาลิดา จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยจ้า